ที่
รูด
กี่แล้ว
เฮียไม่ได้อัดคลิป
อะไรเนี่ย
MazeEngine
โอ้ยทำไมวะทำไมกูไม่เล่นในคอม
สวัสดีครับ พบกับผม MazeEngine นะครับ ครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ครับ ก่อนไปรับชมก็รบกวนเพื่อนๆ กด like กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขายดีครับ
ขายทั้งไอดีรอเล่นเซิร์ฟใหม่ดีกว่า
ขายทั้งไอดีเลยยังโหด เอ้ย โอ้โห จอจอเกือบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับใกล้แล้วใกล้ตายแล้วสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ย ระเบิด
ไปคาเค้นต่อเลย
อืมคาเคนแล้วก็ต่อกบเลย
ไอ้อย่าตีกูนะไอ้สัตว์แม่งเดินมาหากูแล้วไอ้เหี้ยโดนอย่างเงี้ยกูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยบอสจะตายกูโดนทุกที ชื่อเราต้องไปจานเลยตัวแรก
เต็มหัวเลย
อ๋อ
เหมือนไส้หลุด ปัก ฟาดหัว
มาก่อน
ใกล้แล้วโว้ยใกล้แล้วโว้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่า
รอบนึงนะ
อ้า
คนทรยศคนทรยศลงมา
ตอนนี้ใครใครบนวัดไหนแล้วเนี่ยรุนแล้วเนี่ย
ตรงเข้าตัว
การเด้งมา
เออการตัวแรกแบบ
การเด้งมา
เอาเยี่ยมหากูอย่างเงี้ยแม่งกูดีไม่ตายเนี่ย
รอบนี้ carry เอาอยู่อ่ะเฮ้ย
แม่งรอดแต่กูไอ้สัส
ไม่ตายไปรอบนี้
ระเบิดอีกแล้ว
ถึกหาย
อีกรอบนึงอีกรอบนึงถอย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  ไป
โฟกัสดอกเดียวล่วงเลยแสนหนึ่ง
เฮ้ย
ไม่ล่วง เฮ้ยมาอีกแล้วอุ้ยรอดรอด
carry เอาอยู่อ่ะ
เออ
จบ
ไม่เงียบๆวะ
แนว
เฮ้ยเมนเอนจินอีก
เอ้ยแมทไอจิน
เอ้ยรูด
มาตาท็อป
รุดได้
เฮ้ยเฮีย
อีเหี้ย
โอ้โห
โอ้โหกาต้าหน้าของ
ล็อกได้นี่หว่า
ที่เราที่ไอ้คิว
กูที่ผ่าน
รูด
เราคิวแล้ว
ดาเมจเราอะ
เฮียไม่ได้อัดคลิป
อะไรเนี่ย
แมทเอนจิน
โอ้ยทำไมวะทำไมกูไม่เล่นในคอม
แต่เราเหลือสองคนแล้วสินะ
เออเหลือเราสองคนแล้ววะ
ตีที่สี่ได้
อืม
บอกแล้วที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่ก็ได้นะขอ
คาเคนคาเคนคาเคน
ขอของอ่ะพอละ
ขอของคาเคนคาเคนคาเคน
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยมเลย
คาเคนต่อกบนะ
แทงแน่นอนรุด
เติ้นเติ้น
กดใส่
ในที่สุดนะครับ หลังจากล่าบอสติดอันดับมานาน เราก็ปลดล็อกได้กาต้ากับเขาสักทีครับโอ้โหนี่คือตอนตีก็ลืมอัดนะครับ ต้องยืมคลิปเพื่อนมา ยืมคลิปยืมคลิปของคุณ Intrain มานะครับ ช่อง Intrain Creator นะครับ ติดที่หนึ่งก็ไม่ได้ของนะครับ นี่ติดที่สี่ก็ได้มาบอสตัวแรกนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอลงประมูลนะครับ ดูว่าเราจะขายมันได้ราคาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจอยากจะติดตามรับชมคลิปต่อไปก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ